ลูกแชร์ไม่จ่าย ท้าวแชร์ต้องรับผิดชอบนะครับ นะครับทำไมผมถึงบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่านิติสัมพันธ์นะครับของทางท้าวแชร์กับลูกแชร์เนี่ยท้าวแชร์เนี่ยก็คือคนที่บริหารวงแชร์นะครับแล้วก็เขาต้องรับผิดชอบนะฮะในกรณีที่ลูกแชร์ไม่จ่ายเพราะว่าท้าวแชร์เนี่ย รับเงินก้อนแรกมาแล้วนะครับเป็นเงินบริหารวงนะครับ โดยที่คุณไม่ได้ลงเงินสักบาทนะครับไม่ได้ลงเงินในส่วนของการที่ลงงวดแรกหรือการที่เปียแชร์แต่อย่างใดนะครับเมื่อคุณรับเงินกินเปล่ามานะฮะ นั่นหมายความว่านิติสัมพันธ์คุณก็ต้องรับผิดชอบกับลูกแชร์คนอื่นๆนะครับ เมื่อมีลูกแชร์คนใดคนหนึ่งที่ไม่จ่ายนะครับคุณก็ต้องทำอย่างไรก็ได้ให้วงแชร์นั้นดำเนินต่อไปนะครับจะมาอ้างว่าลูกแชร์ไม่ส่งมันก็เลยปล่อยให้วงล่มเนี่ยนะครับในทางกฎหมายแล้วเนี่ยอ้างอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ นี่ยังไม่นับรวมในกรณีที่ลูกแชร์เนี่ยจะมาฟ้องคุณอีกนะครับนะฮะเรียกเงินที่คุณปล่อยให้วงล่มไปเนี่ยนะครับโดยที่ไม่สนใจใยดีนะครับ นะฮะส่วนว่าจะไปตามกับลูกแชร์คนที่ไม่จ่ายได้หรือไม่ได้อันนี้ลูกแชร์คนอื่นๆที่ไม่ได้รับเงินเนี่ย ไม่ใช่เหตุผลที่จะไปอ้างกับเขาได้นะครับเป็นหน้าที่คุณต้องไปตามถ้าตามไม่ได้ก็ต้องชดใช้นะครับการตามในที่นี้นะฮะ ก็ต้องไปดูประเด็นทางกฎหมายอีกนะครับว่าจะสามารถดำเนินการทางคดีอาญากับลูกแชร์ได้หรือไม่กรณีที่ท้าวแชร์จะไปดำเนินการกับลูกแชร์ได้ในคดีอาญาข้อหาฉ้อโกงคุณต้องไม่ใช่ ท้าวแชร์ที่เปิดวงแชร์ผิดกฎหมายด้วยนะครับวงแชร์ผิดกฎหมายมีอะไรบ้าง1ก็คือเปิด เกิน3วงนะครับ2เนี่ยนะครับผู้เล่นทุกวงรวมกันเกิน30คนกรณีที่3นะครับก็คือวงเงินทุกวงเนี่ยนะครับรวมกันเกิน 300,000 นะครับ ไอ้อย่างนี้เนี่ยนะครับเป็นวงแชร์ที่ผิดกฎหมายเมื่อเป็นวงแชร์ที่ผิดกฎหมายคุณจะไปแจ้งความไปฟ้องร้องคดีอาญาเนี่ยไม่ได้นะครับเผลอๆคดีแพ่งเนี่ยนะครับก็จะตามไม่ได้ด้วยนะครับเพราะนี่เนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับ ต้องไม่เกินนะวงแชร์ต้องไม่ผิดกฎหมายนะครับเดี๋ยวไอ้คนที่มันชิ่งไปเนี่ยนะฮะมันไปศึกษากฎหมายมาเดี๋ยวมันจะมาสู้คดีเอานะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องไปฟ้องคดีแพ่งเอานะครับถ้าเป็นกรณีที่ลูกแชร์เนี่ยนะครับไม่ได้เปียไปแล้วก็ชิ่งเลยตั้งแต่งวดแรกงวด2งวด3เนี่ยนะครับต้องไปฟ้องแพ่งเอานะถ้าเขามีการที่ส่งกลับมาบ้างนะท้าวแชร์เนี่ยก็ต้องอยู่ในความรับผิดชอบของท้าวแชร์ในการที่จะต้องไปตามหนี้มานะครับจะปล่อยให้วงแชร์ล่มไม่ได้นะครับถ้าใครที่มีปัญหาลักษณะอย่างนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ